กองทัพสหรัฐถูกฟ้องเรียกค่าเสียหาย ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากเหตุ ยู เอฟ โอ ทำให้ผู้คนบาดเจ็บ เรื่องราวการเปิดเผยความลับเรื่อง ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาวจากเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐถึงความลับในอดีตที่ต้นสังกัดเคยปิดบังไว้ ถูกเปิดเผยออกมาเป็นระยะ โดยผ่านทางนักล่า ยู เอฟ โอ และนักค้นคว้าเรื่องมนุษย์ต่างดาวหลายต่อหลายคน ข้อมูลหลายเรื่องถูกปิดบังทั้งที่เป็นข่าวใหญ่ที่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โต เพราะมันสามารถเชื่อมโยงเกี่ยวพันไปถึงความลับทั้งหมดได้ แต่มันถูกบั่นทอนความน่าเชื่อถือ พยายามทำให้เรื่องเงียบ โดยใช้ทั้งเงินและอำนาจ เพื่อเบี่ยงเบนเรื่องราวให้ออกไปจากความสนใจของผู้คน ข้อมูลที่ได้รับจากการเปิดเผยมีน้ำหนักน่าเชื่อถือได้ โดยมีหลักฐานเป็นเอกสารของราชการทั้งสิ้น และพยานก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับโครงการนั้นๆ โดยตรง เหตุการณ์ครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคม ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นับว่าเป็นข่าวใหญ่โตโด่งดังไปทั่วโลก เนื่องจากมีพยานสามคนได้เห็นยานประหลาดบินอยู่ในระดับต่ำ บินช้าๆเหนือพวกเขาไม่กี่ร้อยฟุต และในขณะที่บินผ่านพวกเขาไป จานบินลึกลับดังกล่าวได้ฉายแสงรังสีความร้อนลงมา ทำให้พวกเขาเกิดบาดแผลพุพองบนผิวหนังหลายแห่ง เหตุเกิดใกล้บริเวณชานเมืองอัพแมน มลรัฐเท็กซัส และที่น่าประหลาดใจก็คือในขณะที่จานบินดังกล่าว บินล่อนอยู่ มีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์จำนวน ยี่สิบ กว่าลำ บินตามไปเป็นฝูง ทำให้พยานทั้งสามเชื่อว่าจานบินลึกลับดังกล่าวน่าจะเป็นของรัฐบาลสหรัฐ ต่อมาพยานทั้งสามได้ยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายจากรัฐบาลสหรัฐ เป็นจำนวนสูงถึง ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และมีการฟ้องร้องถึงขั้นศาล แต่ปรากฏว่าการฟ้องร้องไม่เป็นผล ศาลได้สั่งยกฟ้อง เนื่องจากทางฝ่ายรัฐบาลอ้างว่าไม่มีจานบินลำดังกล่าวเป็นของรัฐบาลแต่อย่างใด โดยหน่วยงานต่างๆ เช่น ฝ่ายกองทัพอากาศ กองทัพบก กองทัพเรือ หรือองค์การนาซาต่างก็ส่งผู้เชี่ยวชาญเป็นตัวแทนของแต่ละแห่งร่วมให้การในชั้นศาลด้วย โดยผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย เขาได้พิสูจน์ทราบว่าไม่มียานลึกลับลักษณะดังกล่าวในบัญชีขององค์กรในสังกัดของพวกเขา เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ผู้ที่เปิดเผยความลับ ให้กับนักล่า ยู เอฟ โอ และนักมนุษย์ต่างดาววิทยากล่าวว่า ยานลำดังกล่าวที่สังเกตเห็นและถูกฟ้องร้องนั้น คือยานของมนุษย์ต่างดาวจริง แต่ขับเคลื่อนทดลองโดยมนุษย์โลก ในการทดลองขับจานบินของมนุษย์ต่างดาว พวกเขาพบว่ามันแตกต่างกันมาก และเขาไม่สามารถควบคุมได้ จึงได้วิทยุแจ้งขอความช่วยเหลือด่วน เนื่องจากเห็นว่ายานกำลังจะตกลงยังพื้นโลก ทางกองทัพจึงได้ส่งเฮลิคอปเตอร์สำหรับติดตามค้นหา และเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยขึ้นไปช่วย โดยได้บินประกบติดตามไปอย่างใกล้ชิด แต่ถึงอย่างไรก็ตามในที่สุด ยานลำดังกล่าวก็ไม่ได้ตก เป็นที่น่าสังเกตว่า เอกสารที่นักล่า ยู เอฟ โอ และนักมนุษย์ต่างดาววิทยาได้รับจากเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ที่เปิดเผยความลับ มีข้อความในเอกสารที่ได้อ้างถึงโครงการ Snowbird ที่ตั้งขึ้นโดยอดีตประธานาธิบดีเจมมี่คาร์เตอร์ ที่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อทำการทดสอบจานบินของมนุษย์ต่างดาว และจานบินลำดังกล่าวเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โครงการนี้ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องในรัฐเนวาดา ซึ่งเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ผู้ให้ข้อมูลลับก็ได้กล่าวว่า มีมนุษย์ต่างดาวหลายคน ที่มีบทบาททดลองควบคุมฐานบินที่ตั้งอยู่ในรัฐเนวาดา และได้กล่าวเสริมว่า มีจานบินของมนุษย์ต่างดาวอยู่ในฐานทัพ รัฐบาลของเราได้ครอบครองจานบินของมนุษย์ต่างดาว และสิ่งที่เกิดขึ้นมีการลงนามข้อตกลงร่วมกันระหว่างรัฐบาลของเรากับตัวแทนของมนุษย์ต่างดาว ซึ่งเราไม่อาจเปิดเผยได้ทั้งหมด เพียงแต่บอกได้ว่ามันอยู่ในรัฐเนวาดา บริเวณที่เรียกว่า Area ห้าสิบเอ็ด หรือ Dreamland จากหลายๆคลิปที่ผ่านมา เราได้อ้างถึงเจ้าหน้าที่ข่าวกรองระดับสูงของสหรัฐ ที่เปิดเผยข้อมูลลับเรื่อง ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว ให้กับนักวิจัย ยู เอฟ โอ และนักมนุษย์ต่างดาววิทยาทราบ โดยใช้ชื่อลับในการติดต่อว่า Falcon และอีกท่านหนึ่งใช้รหัสลับว่า Condor ไม่มีใครรู้ว่าทั้งสองท่านนี้เป็นใครกันแน่ เหตุผลของการปิดบังตัวจริง น่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย แม้ทั้งสองจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพ แต่ก็ยังไม่อาจวางใจในเรื่องความปลอดภัยได้ เพราะยังมีกลุ่มที่มีอิทธิพลอย่างกลุ่มอิลูมินาติ และรัฐบาลเงาที่ไม่ต้องการเปิดเผยความลับนี้ และในอดีตที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เป็นถึงระดับหัวหน้า ที่เสียชีวิตปริศนาในฐานทัพ โดยไม่มีการสอบสวน และยังมีการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการอีกหลายคน แต่เหตุผลที่นักวิจัยมนุษย์ต่างดาวเชื่อว่าผู้เปิดเผยความลับทั้งคู่นี้เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงอยู่ในกองทัพ ก็เพราะว่าการพบปะพูดคุยในการสัมภาษณ์ให้ข้อมูลลับนี้ เกิดขึ้นภายในสถานที่ที่มีการรักษาความปลอดภัยชั้นสูงของกองทัพ และวิดีโอ ภาพถ่าย และเอกสารลับต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นเอกสารของทางราชการทั้งสิ้น มีผู้สันนิษฐานว่า บุคคลทั้งสองคือบุคคลระดับสูงของรัฐบาลสหรัฐ บางคนสันนิษฐานว่า เป็นตัวแทนจากหน่วยข่าวกรองของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ หรือหน่วยงานที่เรียกว่า ดี ไอ เอ ที่ตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี ในขณะนั้น ประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี ไม่ค่อยจะลงรอยกับหน่วยข่าวกรอง ซี ไอ เอ ที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับโครงการมนุษย์ต่างดาวทั้งหมด โดยหน่วยข่าวกรอง ซี ไอ เอ นี้ รายงานแต่เฉพาะบางเรื่องให้กับประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี จึงเป็นเหตุผลให้ประธานาธิบดีได้แต่งตั้งหน่วยงานขึ้นมาใหม่ คือ ดี ไอ เอ และรับผิดชอบโครงการเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวทั้งหมด จากรายงานข่าวกล่าวว่าประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี เป็นคนเปิดเผยและตรงไปตรงมา ต้องการที่จะเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวให้กับประชาชนได้รับทราบ ซึ่งขัดแย้งกับความต้องการของรัฐบาลเงาในขณะนั้น และหน่วยงาน ดี ไอ เอ ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบโครงการเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนี้ เจ้าหน้าที่ ดี ไอ เอ ก็คงอยากสืบสานเจตนารมณ์ของประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี ที่เป็นผู้ก่อตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมา โดยการให้ข้อมูลลับบางอย่างที่สามารถให้ได้กับนักมนุษย์ต่างดาววิทยาและนักล่า ยู เอฟ โอ ทิโมธี นักล่า ยู เอฟ โอ คนหนึ่ง ได้กล่าวถามไมเคิล เซลิกแมน ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์สารคดีเรื่องสั้น ยู เอฟ โอ Cover Up Light ที่ทำร่วมกับกองทัพอากาศ โดยเขาได้ข้อมูลจากผู้ใช้รหัสลับว่าฟาลคอนเช่นกัน แต่ไมเคิลรีบปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องนี้ แต่เคิร์ก บูเบเกอร์ ผู้อำนวยการร่วมได้บอกโดยไม่ลังเลใจ ทั้งๆที่เขาไม่เคยพบฟอลคอนมาก่อน ว่าเขาสงสัยว่าริชาร์ด โดที สายลับพิเศษนั่นเองก็คือฟอลคอนตัวจริง ส่วนรหัสลับคอนดอร์นั้น ลีโอนาร์ด สตริงฟิลด์ นักค้นคว้ามนุษย์ต่างดาวคนหนึ่งได้อ้างว่า เขาได้เคยติดต่อกับคอนดอร์มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า หลายครั้ง ในขณะที่คอนดอร์ปฏิบัติงานอยู่ที่ฐานบินกองทัพอากาศไลท์เพเทอร์สัน แต่เมื่อหลายฝ่ายตรวจสอบหลักฐานต่างๆ ปรากฏว่า ไม่ใช่คอนดอร์ตัวจริง จนกระทั่งโรเบิร์ต ฮัสติงได้กล่าวด้วยความมั่นใจว่า ผู้ใช้รหัสคอนดอร์ตัวจริงก็คือโรเบิร์ต เอ็ม คอลลิน อดีตนาวาอากาศเอกพิเศษแห่งกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งเคยร่วมงานกับกลุ่มพลาสมาฟิสิกส์ที่ศูนย์ทดลองแห่งชาติที่แซนเดรีย เคยปฏิบัติงานที่ฐานบินกองทัพอากาศที่เคิร์กแลนด์จนกระทั่งปลดเกษียณเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ